สวัสดีครับผม Next Autospinn ครับวันนี้เราจะไปท่องเที่ยวกันแบบรถทริปกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยครับ Yamaha NMAX Connected รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Yamaha เลยฮะที่มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ทันสมัยอีกหลายรายการเลยทีเดียว ตัวรถคันนี้เราเคยรีวิวกันให้ชมไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยผมจะขี่คันนี้ไป road trip นะครับขับไปเขาใหญ่นะครับสัมผัสอากาศแบบชิลๆขี่รถเล่นโค้งสนุกๆนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเดินทางไกลกันนะครับเราก็ต้องตรวจสอบว่ารถของเราเนี่ยพร้อมสำหรับการเดินทางแล้วหรือยังนะครับทั้งตัวรถและตัวคนเนี่ยก็ควรจะพร้อมสำหรับการเดินทางด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้ดูที่คนก่อนเลยนะครับผู้ขับขี่เนี่ยควรมีอุปกรณ์การขับขี่ที่ครบนะครับอุปกรณ์ safety เนี่ยควรแต่งกายอย่างรัดกุมนะครับหมวกกันน็อกนะครับผมแนะนำเลยใช้เป็นหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะครับแบบปิดคางแบบนี้ถามว่าทำไมต้องใช้แบบนี้เพราะว่าหมวกกันน็อกแบบนี้เนี่ยมีข้อดีเรื่องของ aerodynamic นะครับเวลาเราขี่รถทางไกลเนี่ยมันมีลมปะทะตลอดเวลานะถ้าเราใช้หมวกแบบเปิดหน้าเนี่ยลมมันจะเข้าหน้าเยอะนะครับทำให้เราเนี่ยหน้าเหนียวนะแล้วก็เหนื่อยล้าจากการขับขี่ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดใส่หมวกกันน็อกแบบนี้ขี่สบายกว่านะครับอันนี้ผมรับประกันนะครับซึ่งหมวกตัวนี้นะครับผมก็ใส่เป็นชิลแบบนี่2สีเลยนะฮะสามารถเปิดชิลดำได้หรือจะเป็นชิลใสตอนกลางคืนก็ได้นะครับเป็นหมวกสำหรับ touring แล้วก็เป็น option เสริมนะครับยุคสมัยนี้เนี่ยสายโซเชียลเขารู้ดีนะครับนี่กล้องติดหมวกกันน็อกนะครับก็ติดไปตรงคางแบบนี้เลยนะครับเวลาเราขี่รถไปเที่ยวเจออะไรสวยๆจะได้ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพมาเอาไว้ลงโซเชียลตัดคลิปลง TikTok หรือลง YouTube อะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับตอบโจทย์ยุคการใช้งานแบบปัจจุบันนะอันนี้ก็เป็น setting เบื้องต้นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับถ้ามีหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่โม่งนะครับโม่งเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายนะครับสมัยนี้ตามร้านสะดวกซื้อเริ่มมีขายแล้วหรือจะไปซื้อตามร้านของแต่งรถมอเตอร์ไซค์หรือร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีโม่งขายด้วยเช่นกันราคาไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าใส่โม่งเนี่ยมันจะทำให้เราสวมหมวกกันน็อกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วตัวโม่งเนี่ยก็ช่วยซับเหงื่อให้เราด้วยอันนี้แนะนำให้ใส่แล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆถ้าขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมแนะนำไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือขี่ทางไกลก็ควรใส่นะครับนั่นคือถุงมือนั่นเองถุงมือเนี่ยจะเก่าหรือใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้มันใช้งานได้ก็เพียงพอซึ่งถุงมือเนี่ยมันจะช่วย safety เราได้เป็นอย่างดีนะครับเวลาเราขี่รถทางไกลเนี่ยมันอาจจะมีหินดีดขึ้นมาโดนมือเรานะครับถ้าเราขี่มือเปล่าเนี่ยหินมันดีดมาด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับสมมติคุณขี่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วหินมันปลิวเข้ามาเนี่ยแสดงว่าหินเนี่ยวิ่งเร็วกว่า 90 นะอาจจะทำให้มือของเราเป็นแผลได้แต่ถ้าเกิดเราใส่ถุงมือเนี่ยเราจะตัดปัญหานี้ออกไปได้อย่างแน่นอนครับถัดมานะครับ ชุดแต่งกายนะครับถ้ามีงบประมาณนะครับแนะนำให้หาซื้อเสื้อเป็นเสื้อกาดแบบนี้เลยนะครับจะมีการ์ดป้องกันนะครับมีกันศอกกันหลังก็จะช่วย safety ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เวลาขี่ทางไกลเนี่ยถ้าคุณใส่แต่เสื้อที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยเสื้อมันจะกระพือนะครับทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมันอาจจะรำคาญได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมันไม่ค่อย safety เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดใส่เสื้อกาดแบบนี้มัน safety กว่านะครับหรือถ้าเกิดมีงบประมาณที่จำกัดนะครับใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตก็ยังดีนะครับช่วยบังลมได้ ถัดมานะครับในส่วนของกางเกงเนี่ยแนะนำเลยควรใส่กางเกงขายาวเป็นอย่างน้อยนะครับกางเกงขายาวหรือกางเกงยีนก็ได้นะครับคุณคิดดูเวลาคุณขี่รถเนี่ยคุณเคยเจอหินที่มันปลิวมาโดนขาไหมฮะแน่นอนมันเจ็บนะฮะมันค่อนข้างเจ็บเลยเวลาโดนหน้าแข้งเนี่ยมันเป็นกระดูกใช่ไหมฮะหินมันโดนหน้าแข้งเต็มๆโอ้โหจี๊ดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดใส่กางเกงขายาวเนี่ยมันจะไม่เจ็บนะครับเพราะว่าตัวหินเนี่ยมันจะโดนกางเกงและกางเกงเนี่ยก็จะซับแรงกระแทกไปหมดทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกอะไรนะครับหรือถ้าเกิดมีงบประมาณนะครับก็แนะนำซื้อเป็นกางเกงกาดแบบนี้เลยนะครับก็จะมีกาดเข่าแล้วก็กาดสะโพกมาให้นะครับอันนี้ก็จะ safety มากยิ่งขึ้น สุดท้ายของอุปกรณ์การแต่งกายนั่นคือรองเท้าครับรองเท้าเนี่ยก็ควรใส่เป็นรองเท้าผ้าใบเป็นอย่างน้อยนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ใส่รองเท้าผ้าใบชิลๆเพราะว่ารอบนี้เราขี่เป็นรถสกูตเตอร์นะมันไม่ต้องเตะเกียร์งัดเกียร์อะไรนะมันขี่ง่ายๆแต่ถ้าเกิดคุณขี่เป็นพวกรถแบบ BigBike นะครับหรือรถที่เป็นรถเกียร์นะแนะนำหาเป็นรองเท้าแบบรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์จะดีกว่าเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันจะถูกออกแบบให้ตรงสายกับการขี่รถแบบนั้น แต่ถ้าเกิดขี่รถชิลๆแบบ NMAX เนี่ยผ้าใบก็ถือว่าเพียงพอครับถัดมาดูที่ตัวรถกันบ้างนะครับตัวรถเนี่ยก็ต้องพร้อมสำหรับการขับขี่เดินทางไกลด้วยเช่นกัน ตอนนี้คนพร้อมแล้วชุดอุปกรณ์แต่งกายพร้อมแล้วมาดูรถกันซิว่าพร้อมหรือเปล่านะครับวิธีการตรวจเช็ครถเบื้องต้นเลยนะครับง่ายๆนะครับเราก็เปิดกุญแจนะครับเปิดสวิตช์ on ออกมานะครับเราก็ดูซิว่าระบบไฟเป็นยังไงนะครับไฟหน้าใช้งานได้ไหมแล้วก็ดูนะครับว่าไฟเลี้ยวเนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือเปิดไฟฉุกเฉินนะครับด้านหน้าพร้อมไหมดูไฟหน้าซิไฟสูงไฟพาร์ทใช้งานได้นะครับทีนี้เช็คไฟเบรกเช็คยังไงถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับง่ายๆเลยนะครับนะมาดูกันนะวิธีเช็คไฟเบรกนะครับก็คือให้เราเนี่ยกำเบรกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยมาบังไว้แบบนี้นะครับแล้วกดดูนี่เราจะเห็นแสงสะท้อนที่มือเราเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าไฟเบรกใช้งานได้เดี๋ยวถ้าเกิดรถเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากแบบเจ้า NMAX นะครับเราก็ก้มมาดู เนี่ยติดนะครับแต่ถ้าเกิดรถที่มีความยาวมากกว่านี้เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นวิธีเช็คง่ายๆก็คือทำแบบนี้นะครับทำได้ทุกคันแน่นอน ระบบไฟฟ้าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็มาดูซิว่าเครื่องยนต์เนี่ยพร้อมหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูตัวน้ำมันเครื่องนะว่าใช้งานล่าสุดเมื่อไหร่นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยบอกว่าเพิ่งใช้งานมา 833 กิโลเมตรนะครับหมายความว่าใช้ได้อีกเยอะเลยนะครับเราก็ใช้ต่อเลยนะครับไม่ต้องไป service อะไรเพราะว่าตัวรถเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานอยู่นะครับแต่ว่านี่เห็นไหมยังไม่ได้เติมน้ำมันก็เดี๋ยวแค่ไปเติมน้ำมันแล้วเราก็ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะทีนี้เนี่ยรถพร้อมแล้วระบบไฟฟ้าพร้อมแล้วเหลือแค่ไปเติมน้ำมันเท่านั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งจุดที่ให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนั่นคือเรื่องของเบรกและล้อครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเช็คเบรกว่าผ้าเบรกเหลือเท่าไหร่แล้วก็ดูที่ว่ายางมันพร้อมใช้งานหรือเปล่ายังไงนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันส่วนที่สำคัญที่สุดของรถมอเตอร์ไซค์นะครับและเป็นส่วนเดียวที่สัมผัสกับพื้นโลกด้วยนั่นคือยางครับยางของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยควรพร้อมสำหรับการใช้งานวิธีเช็คง่ายๆนะครับเราก็ก้มมาดูที่ยางเลยนะ ทำแบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับเราดูซิว่าดอกยางเนี่ยพร้อมใช้งานหรือเปล่าอย่างตอนนี้เนี่ยดอกยางเหลือเยอะนะครับและที่ต้องเช็คอีกด้วยนะครับนั่นคือเนื้อยางเนี่ยมันพร้อมหรือเปล่าให้เราเอาเล็บของเราเนี่ยจิกเข้าไปที่ร่องยางนะครับถ้ามันนิ่มแบบนี้จิกเข้าไปเห็นรอยเล็บอันนี้เป็นอันใช้งานได้นะครับขี่ต่อได้เลยแล้วก็ดูซิว่าผ้าเบรกเนี่ยพอสำหรับการใช้งานหรือเปล่าวิธีเช็คง่ายๆนะครับอย่างอันนี้เป็นดิสเบรกใช่ไหมแล้วก็ถอยมาดูด้านนี้นะครับเราจะเห็นเป็นตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับและข้างในเนี่ยจะมีผ้าเบรกอยู่นะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยควรห่างจากจานเบรกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณ5มิลลิเมตรขึ้นไปซึ่งระดับเนี้ยเท่าที่ผมมองด้วยสายตาเนี่ยใช้งานได้อย่างสบายๆเลยผ้าเบรกก็เหลือเยอะด้วยแต่ถ้าเกิดตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันบางมากๆนะครับบางมากๆใกล้ถึงจานเบรกเนี่ยผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนผ้าเบรกก่อนครับรถพร้อมแล้วคนพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมสิ่งสำคัญอีกอย่างนั่นคืออุปกรณ์ติดรถอุปกรณ์ติดรถเนี่ยจะอยู่ที่ใต้เบาะอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยตัวรถเขาจะให้อุปกรณ์พื้นฐานมาอยู่แล้วจำนวน2ชิ้นด้วยกันนะครับซึ่งของเจ้า NMAX เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้เมื่อเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีของอยู่2ชิ้นนะครับชิ้นแรกนะเดี๋ยวผมจะดึงออกมานี่เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้2ชิ้นนะครับอันแรกเลยก็คือไขควงนะครับเป็นไขควงแฉกแล้วก็ปากแบนนะมี2หัวแบบนี้นะครับสลับใช้ส่วนด้ามของเขานะเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ด้ามเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะนะครับเป็นบล็อกก็เอามาประกอบกันใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับเก็บก็เก็บง่ายๆนะแค่ใส่เข้าไป เท่านี้นะครับมีไขควงแล้วนะครับอีกอันนึงที่ต้องพกนั่นคือตัวนี้ครับ เป็นประแจนะครับจะพกเป็นประแจที่เป็นปากตายก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบนี้ที่มันปรับระดับได้แบบนี้และโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะพกแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันสามารถขายอะไรได้หลากหลายดีใช้งานง่ายนะนอกจากรถเราแล้วเนี่ยรถคนอื่นก็ใช้งานได้ด้วยนะสมมติเราอาจจะไปเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ข้างทางนะครับมีแค่อันเนี้ยคือช่วยคนได้เยอะมากนะครับอันเนี้ยแนะนำให้พกก็เท่านี้เองนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่พกติดรถนะครับแล้วก็อุปกรณ์การขับขี่รวมถึงการตรวจเช็ครถเบื้องต้นก่อนการเดินทางเท่านี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ก็ได้ขี่รถมา100กว่ากิโลเมตรแล้วนะฮะอีกแค่10กว่ากิโลเราก็จะถึงทางขึ้นอุทยานแล้วทีเนี้ยพอขึ้นอุทยานปุ๊บเนี่ยข้างบนเนี่ยมันไม่มี facility อะไรเลยไม่มีที่ให้เราเช็ครถหรือ service รถนะครับแล้วก็มันเป็นทางขึ้นเขาตลอดด้วยคนก็น้อยไม่มีหมู่บ้านไม่มีชุมชนนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราควรเช็ครถให้มันพร้อมใช้งานมากที่สุดซึ่งจุดที่ควรเช็คมากที่สุดนั่นคือลมยางครับลมยางของ Yamaha NMAX เนี่ยก็แนะนำให้เติมตามสเปคของเขาเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเช็คลมยางหน้าหลังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คจากล้อหลังก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จิ้มไปที่สเปคของเขาเลยนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ มาวัดลมยางแล้วก็เป็นการเติมลมไปในตัวด้วยก็อย่างถ้าเป็นเครื่องเติมลมตามปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเครื่องวัดเป็นดิจิตอลนะครับเราก็หันไปหาตัวเครื่องแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นเนาะเสร็จปุ๊บเราก็เปิดไม่แนะนำให้เติมฝั่งท่อนะครับเพราะว่าอาจจะโดนความร้อนจากท่อทำให้เราบาดเจ็บได้เราก็ดูเครื่องวัดนะโหลม23เองนะลองอัดลมเข้าไปอีก พอได้ค่าตามสเปคตัวเครื่องเติมลมเนี่ยเขาจะร้องนะครับส่งเสียงมาเป็นอันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ไปเติมลมด้านหน้าต่อก็กดไปตามสเปค ของรุ่นนี้เลย แต่ละคนเนี่ยจะชอบลมยางไม่เท่ากันแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะขี่ตามสเปคมากกว่าเพราะว่าวิศวกรเราคิดมาแล้วนะฮะว่าขับแบบนี้แหละดีสุดนะครับเราก็ไปตามนั้นเลยนะฮะง่ายๆเราก็ดูลมอ่อนทั้งคู่เลยเติมเข้าไปเสร็จแล้วถ้าใช้เครื่องเติมลมตามปั๊มนะครับเราก็จะรู้ว่าลมยางเราอ่อนหรือแข็งเกินไปนะครับแล้วมันก็เติมลมไปในตัวด้วยเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องพกของเยอะแต่ถ้าเกิดเรามีที่วัดลมพกมาก็จะดีกว่าเก็บสายให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อมเดินทางต่อครับในส่วนของการขับขี่เดินทางไกลเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีข้อแนะนำอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่หรือรถ BigBike หรือจะเป็นรถมินิไบค์ใช้หลักการเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยนั่นคือเวลาเราขี่ในเมืองเนี่ยเราไม่ควรใช้ความเร็วมากนักเนื่องจากการขี่ในเมืองเนี่ยมันจะมีปัจจัยเนี่ยหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ทางร่วมกันนะครับหรือจะเป็นชาวบ้านนะที่ใช้เส้นทางเดียวกับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนักอาจจะขับรถไม่ได้เร็วมากแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเลนได้แบบที่เราไม่คาดคิดหรืออาจจะมีสัตว์สิ่งของหรือเด็กเนี่ยที่เข้ามากีดขวางการจราจรโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยการใช้ความเร็วที่ค่อนข้างต่ำจะดีที่สุดครับถ้าคุณเพิ่งออกจากบ้านนะหรือเพิ่งออกเดินทางเนี่ยการขี่ผ่านเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องยนต์และวอร์มยางไปในตัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและถ้าเกิดว่าคุณขี่ออกทริปหลายๆคนนะครับคุณก็ควรมี buddy ที่เป็นแบบคู่หูกันนะครับเผื่อเวลาเรารถมีปัญหาเนี่ย buddy ของเราเนี่ยจะได้รับรู้ด้วยกันนะครับสมมุติว่าคุณขี่อยู่หลังท้ายขบวนขบวนข้างหน้าของคุณเนี่ยขับด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูงแต่คุณไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากเท่าไหร่นะคุณควรมี buddy ที่ขี่ด้วยความเร็วเท่ากันอีกสักหนึ่งคันนะครับเกิดเวลาคุณหลงทางนะครับคุณก็ยังพอจะมีเพื่อนคู่คิดเอาไว้ช่วยกันหาเส้นทางในการขับขี่ต่อไปหรือเวลารถมีปัญหาเนี่ยจะได้คอยช่วยเหลือกันได้นั่นเองครับและพอเส้นทางการจราจรเนี่ยเริ่มไม่ค่อยติดขัดแล้วหรือคุณเริ่มขี่ออกชานเมืองแล้วเนี่ยแนะนำให้ขี่เป็นขบวนในลักษณะฟันปลาเรียงแบบเยื้องกันนะครับไม่ควรขี่เป็นแถวเดียวเรียงกันนะครับแล้วก็ควรเว้นระยะห่างเนี่ยประมาณ 5-10 เมตรเนื่องจากการขี่แบบฟันปลาทำให้รู้ว่าด้านหน้าของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดคุณขี่เป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเนี่ยเวลาเกิดด้านหน้าเขาเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะหักหลบอะไรแบบฉุกเฉินนะครับถ้าคุณขี่ตามๆกันแบบนี้เนี่ยคุณจะหักหลบไม่ทันอย่างแน่นอนแล้วก็เวลาเจอทางแยกหรือทางเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยคันที่เป็นรถนำเนี่ยควรจะให้สัญญาณเตือนผู้ที่ขับตามหลังเนี่ยว่าด้านหน้ามีแยกหรือมีทางโค้งอาจจะเป็นการให้สัญญาณมือหรือให้สัญญาณไฟเลี้ยวก็ยังดีนะครับเนื่องจากว่าคนที่ขับตามหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตเส้นทางรอบตัวนะครับว่าเส้นทางเนี่ยได้เปลี่ยนสภาพเป็นอย่างไรแล้วนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขับตามในขบวนเนี่ยเขามักจะมองรถคันหน้าอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยทราบหรอกว่าทางที่จะไปเนี่ยจะไปทางไหนนะครับเกิดสมมุติว่าหัวขบวนอยู่ดีๆก็เลี้ยวซ้ายโดยไม่ให้สัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยเชื่อผมเถอะมีคนวิ่งทะลุตรงไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการให้สัญญาณเนี่ยสำคัญมากๆส่วนความเร็วการเดินทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆด้วยเช่นกันนะครับในขบวนเนี่ยเรามาเที่ยวด้วยกันเราควรใช้ความเร็วที่ใกล้เคียงกันนะครับสมมุติกำหนดว่าความเร็วยืนพื้นอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคันก็ควรขับที่ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ควรที่จะขับเร็วกว่านี้และก็ไม่ควรที่จะขับช้ากว่านี้เนื่องจากถ้ามีใคร คันใดคันหนึ่งเนี่ยขับช้าหรือขับเร็วไปเนี่ยมันจะทำให้ขบวนเนี่ยไม่สามารถรักษารูปขบวนได้ และก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นั่นเองครับและที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าหากมีการกำหนดให้ขี่เป็นขบวนแล้วเนี่ยก็ไม่ควรขี่แซงกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันเองได้นั่นเอง นอกจากนี้นะครับเวลาขี่เป็นขบวนเนี่ยสมมุติมีสัก10คันนะครับเราควรกำหนดให้มีคนนำและคนปิดท้ายอย่างน้อยตำแหน่งละ 1 คน คนนำเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีอุปกรณ์นำทางนะครับหรืออาจจะเป็นคนรู้ทางเนี่ยหรืออาจจะเป็นคนที่ชำนาญเส้นทางเนี่ยควรจะเป็นคนนำนะครับส่วนคันสุดท้ายเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีทักษะการขับขี่ที่ค่อนข้างสูง และก็ควรใช้รถที่มีกำลังสูง หรือเทียบเท่ากับรถที่อยู่ในขบวน เนื่องจากคุณเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการเก็บตกคนที่อาจจะขี่ตามไม่ทันขบวน หรือคนที่ขี่หลงไป คนปิดท้ายเนี่ยจะเป็นคนทำหน้าที่นี้ทั้งหมดนะครับหรือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับคนที่ปิดท้ายรถเนี่ยก็ควรสามารถวิ่งขึ้นไปหาคนที่นำขบวนได้ เพื่อแจ้งให้ทราบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นด้านในขบวนนะครับจะได้สามารถหยุดรถได้ทัน แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง สุดท้ายเลยเป็นเทคนิคในการทำให้เวลาขี่รถทางไกลไม่เหนื่อย นั่นคือการแวะพักทุก 200 กิโลเมตรถ้าเป็นไปได้หรือทุกๆ 2 ชั่วโมง เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างแบบมาราธอนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะขี่รถได้แค่ 1-2 ชั่วโมงก็เริ่มเหนื่อยล้าแล้ว แต่บางคนเนี่ยอาจจะวิ่งซัดทีเดียวกรุงเทพเชียงใหม่ก็ไหว ต้องบอกว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรใช้ค่าที่เป็นกลางนั่นคือประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยเราควรแวะพักสัก 1 ครั้งนะครับทำให้ทุกคนได้รีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าเราต้องท่องไว้นะครับว่าเรามาขี่รถท่องเที่ยวไม่ได้มาแข่งนะครับเป้าหมายของเราก็คือการขับขี่กลับบ้านอย่างปลอดภัย ไม่ใช่ออกไปซิ่งบนถนนหลวงนะครับซึ่งมันก่อให้เกิดอันตรายได้ง่ายมาก ในกรณีที่เกิดปัญหาระหว่างทางจะทำอย่างไรอาทิเช่นรถเสียรถล้มอย่าเพิ่งตกใจนะครับแนะนำให้เอารถคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเข็นเข้าข้างทางก่อน แล้วก็หาจุดที่เสียหายเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เนี่ยหรืออาจจะขอความช่วยเหลือจากบัดดี้แล้วก็สามารถแก้ปัญหาเบื้องต้น เพื่อให้รถสามารถเดินทางได้เนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดรถอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงนะครับแนะนำให้หาคนช่วยนะครับหรือโทรแจ้งกู้ภัยหรือโทรเรียกประกันภัยให้เขามาช่วยเหลือเรานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเกิดอุบัติเหตุนั่นคือเรื่องของสติครับควรตั้งสติให้ดีและใจเย็นๆคิดลำดับเหตุการณ์ว่าเราควรทำอะไรก่อนหลังไม่ควรรนเพราะว่ายิ่งรนเนี่ยยิ่งช้านะครับและที่สำคัญควรมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนเพราะทุกปัญหามีทางออกเสมอครับตอนนี้ก็เดินทางถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ด้านหลังของผมก็คืออ่างเก็บน้ำสายสอนนั่นเองนะครับวันนี้ต้องบอกว่าผมประทับใจเจ้า Yamaha NMAX Connected คันนี้มากๆเลยนะครับด้วยกำลังของเครื่องยนต์ 155 cc Blue Core พร้อมวาล์วแปรผันหรือ VVA นั่นเองนะครับทำให้เวลาขี่ขึ้นเขามาตลอดทางเนี่ยผมใช้รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างสูงนะครับพอใช้รอบสูงปุ๊บเนี่ยวาล์ว VVA เนี่ยเขาก็เริ่มทำงานนะครับเป็นอย่างสโลแกนที่เขาพูดกันเลยนะครับนั่นคือวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะเวลาวาล์ว VVA ทำงานปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการแสดงผลที่หน้าจอด้วยว่า VVA เริ่มทำงานแล้วพอ VVA ทำงานปุ๊บเนี่ยโอ้โหอัตราเร่งเวลาเร่งขึ้นเขาเนี่ยขึ้นเนินแบบชันๆเนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถเพิ่มความเร็วของตัวรถระหว่างขึ้นเนินชันได้อย่างสบายๆเลย อันนี้คือดีมากๆนะครับถามว่า NMAX คันนี้ขี่ขึ้นเขาลงเขาเป็นยังไงบอกเลยส สบายๆนะครับผมได้ลองแล้วนะฮะขึ้นเขาชันๆแบบเขาใหญ่เนี่ยสอบผ่านแน่นอนนะครับท่องเที่ยวได้อย่างสบายหายห่วงเลย ถัดมาในเรื่องของระบบเบรกอันนี้ก็บอกได้เลยว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ NMAX เนี่ยได้เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับมาพร้อมกับ ABS แบบ Dual Channel นะฮะเวลาเราขับบนเขาเนี่ยเราอาจจะใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะครับแต่จังหวะที่เราเจอโค้งแคบๆเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเบรกอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อลดความเร็วของตัวรถจากเดิมที่ขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยให้ลงมาที่ความเร็วเพียงพอต่อการเข้าโค้งหรือความเร็วที่เหมาะสมนั่นเองการที่ได้รถที่มีเบรกที่ดีแบบนี้ทำให้เราใช้ระยะเบรกที่ค่อนข้างสั้นซึ่ง NMAX Connected คันนี้เบรกเนี่ยดีมากเวลากดเบรกแรงๆปุ๊บเนี่ยระยะเบรกสั้นมากๆแล้วก็มอบความมั่นใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบสุดๆเลยสำหรับเจ้า NMAX Connected เลยนะครับนั่นคือเรื่องของที่เก็บของครับที่เก็บของของเจ้า NMAX เนี่ยบอกเลยที่เก็บของเขาเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ด้านหน้าแล้วเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของด้านซ้ายนะครับที่เป็นแบบ Quick Access นะครับสามารถเอาขวดน้ำใส่เข้าไปได้แล้วก็มีช่องเสียบไฟนะครับเอาไว้แบบชาร์จมือถือหรือเสียบอุปกรณ์ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ได้ที่ช่องซ้ายเลยและที่สำคัญนะครับด้านขวาเนี่ยจะมีเก๊ะเก็บของนี่แบบมีฝาปิดมาให้ใหญ่ขนาดไหนiPhone 12 Pro Max ใส่เข้าไปได้อย่างสบายๆแล้วก็ปิดฝานี่เป็นไงดีมากเลยนะครับไม่ต้องกลัวหล่นนะแล้วก็เขามีซีลยางให้ด้วยแสดงว่ากันน้ำระดับหนึ่งเลยทีเดียวอันนี้คือที่เก็บของด้านหน้าก็ว่าจัดเต็มแล้วใช่ไหมครับที่เก็บของใต้เบาะบอกเลยอันนี้เด็ดจริงๆนะครับนี่ มี stopper มาให้ด้วยเห็นไหมนี่ที่เก็บของใต้เบาะนั่งเนี่ยสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สบายๆเลย1ใบพร้อมกับสัมภาระอีกจำนวนหนึ่งอันนี้คือตอบโจทย์สาย touring อย่างแท้จริงเลยนะครับไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือจะเอามาขี่ออกทริปนะฮะ NMAX เนี่ยผมว่าตอบโจทย์แน่นอนและด้วยชื่อรุ่นของเขานะที่เป็นชื่อรุ่น Connected นะครับเขาก็มาพร้อมกับระบบ Yamaha Y Connect นั่นเองซึ่งระบบ Yamaha Y Connect เนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งานขับขี่เดินทางไกลด้วยเช่นกันนะครับเพราะเขามีระบบบอกจุดจอดรถล่าสุดของเรานะครับว่าเราจอดรถไว้ที่ไหนการขับขี่ของเราเนี่ยขับขี่ในเส้นทางจากไหนไปไหนนะครับอัตราสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรเขามีข้อมูลบอกในแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญเลยสุดท้ายที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขานั่นคือเขามีระบบ ranking นะสามารถเอาข้อมูลการขับขี่ของเราเนี่ยที่เราขับมานะว่าอัตราสิ้นเปลืองของเราเป็นเท่าไหร่ระยะทางขับขี่ของเราเป็นยังไงนะครับสามารถเอาไปอวดเพื่อนๆในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับซึ่งเจ้าระบบ ranking เนี่ยสามารถเทียบผลนะกับคนทั้งในประเทศและก็คนต่างประเทศได้ด้วยครับอันนี้บอกเลยสนุกมากๆนะฮะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆในแอป Yamaha Y Connect นั่นเองนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบของเจ้า NMAX Connected เลยนั่นคือเรื่องของการรับประกันครับทาง Yamaha เนี่ยให้การรับประกันรถคันนี้นะครับยาวนานถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรเต็มๆเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของทาง Yamaha ครับก็โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha NMAX Connected คันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สักหนึ่งคันนะครับที่เน้นใช้งานการขับขี่ในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขี่ได้ง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะออปชั่นต่างๆที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าท่วมๆเลยทีเดียวหรือจะเอาไปขี่ทางไกลบ้างนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีพละกำลังที่เหลือเฟือเร่งแซงขึ้นเขาเนี่ย สบายๆอย่างแน่นอนนะครับ โดย Yamaha NMAX Connected คันนี้นะครับมีราคาแนะนำอยู่ที่ 96,400 บาท มาพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจก็สามารถจับจองได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของทาง Yamaha ประเทศไทยครับสำหรับวันนี้ก็ผมเน็กต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ